ไตรสรณคมมีความบกพร่อง จึงถูกครอบงำอย่างง่ายดาย เปรตเข้าสิงร่างได้ง่าย ไม่มีสติ การฝึกที่ไม่มีสตินั้น พระพุทธเจ้าไม่ทรงสรรเสริญ ไตรสรณคมมีความบริสุทธิ์ จึงไม่ถูกครอบงำ เป็นบาทเพื่อเข้าถึงธรรมชั้นสูง เมื่อภาวนาแม่นๆ มรรคผลที่เกิดอย่างง่ายดาย เทวดาก็กราบ มนุษย์ทั้งหลาย เมื่อถูกความกลัวคุกคามเอาแล้ว ย่อมยึดถือเอาภูเขา ป่าไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ สวนที่ศักดิ์สิทธิ์ รุกขเจดีย์บ้างว่าเป็นที่พึ่งของตน นั่นไม่ใช่เป็นที่พึ่งอันเกษม ไม่ใช่เป็นที่พึ่งอันที่สูงสุด ผู้ใดถือเอาสิ่งนั้นเป็นที่พึ่งแล้ว ย่อมไม่พ้นไปจากความทุกข์ ส่วนผู้ใดถึงพระพุทธ พระธรรมอริยสาวกเป็นที่พึ่งแล้ว เข้าถึงอริยสัจสี่ นั่นแหละคือที่พึ่งอันเกษม เป็นที่พึ่งอันที่สูงสุด จึงหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวง